วันเสาร์ ที่สองครับผมธันวาครับอันนี้ก็มาขายไก่ตามปกติครับผม บริการลูกค้าตามกับปกติครับนี่ใกล้จะเจ็ดโมงแล้วครับนิดๆในเวลาไม่กี่นาทีก็จะเจ็ดโมงครับไก่ก็ทอด ไม่ทันตามปกติครับวันนี้ อ่า สะโพกก็ยังไม่ทันหนังก็ยังไม่หมดไปแล้วครับ นี่ครับ สะโพกกำลังทอดสะโพกครับนี่ลูกค้ารายใหญ่ครับเหมาหมดครับกระทะนี้ครับ ครับกระทะนี้เหมาหมดครับลูกค้า <laughs> วันนี้ครับโชคดีจริงๆครับวันนี้ เช้านี้ รวยรวยครับไม่ถูกหวยก็รวยได้ครับวันนี้ <laughs> เมื่อวานโดนไม่ใช่น้อยวันนี้ <laughs> อ่าวันนี้นี้ลายๆวันนี้อ่าขายไก่ดีกว่าครับเห็นเห็นเงิน <laughs> เมื่อวานโดนไม่ใช่น้อยครับเมื่อวาน เออขายไก่ดีกว่าครับมั่นใจเลยครับแม่งเงินล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากจับบรรยายครับเมื่อวานนี้เออโดนหนักครับโดนหนักเมื่อวานนี้เออ สวัสดีครับสวัสดีครับผม